เดิน
ลง
เดินเองยัง
ยังคะ
<laughs>
แล้วเราจะกลับไปเอาเขายังไงล่ะ
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอาไง เราก็จะมาอีกเราก็มาทักทายเขา ใช่ไหม
แต่นี่มันตั้งไกลเลยนะ
<laughs> ไกลอะสิ ก็ถ้าที่รัก ที่รักถือเขาไหวไหม ถือไหวไหม
ไหว ไหวค่ะ
ถือเขาแต่ว่าที่รักต้องเดินเองด้วยนะ ไม่ใช่ให้แม่ ไม่ใช่ขี่กุ่งแม่นะ ได้ไหม
ได้
ได้งั้นลงไปเดินเองใช่ไหม ไหวหรือเปล่า อย่างที่แม่บอกอะ ถ้าที่รักดูแลตัวเองไม่ได้ เราก็จะยังดูแลคนอื่นไม่ได้ เราต้องดูแลตัวเองได้ก่อนไงลูก แข็งแรงก่อน อย่างหนึ่งคุณหินเขาก็มีครอบครัวของเขาก็ให้เขาอยู่กับครอบครัวของเขา ใช่ไหมคะ หายเหนื่อยหรือยัง
ถ้าหายแล้วก็ ถ้าหายแล้วก็พี่กลับไปเอาเลย
ไม่หรอก
ไม่เอาแล้ว
ถึงได้เวลากลับบ้านแล้ว
นี่ตรงนี้เย็น
ตรงนี้เย็นมากเลย มันมีน้ำเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่
นี่ต้นปาล์มเนี่ยเย็นมากเลยพี่เอก โอ้ยแป๊บเดียวมาถึงตรงนี้แล้วเห็นไหม เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ห่างจากต้นฟ้าแดง
ไฮยะ
ห่างจากต้นฟ้าแม่น้ำนี่แหละ
อืม ตรงนั้นมันมีน้ำไง เวลาเราสร้างบ้านแล้วมันมีน้ำอยู่แถวๆ